โอเคอย่างที่เขาบอก เกมไม่มีการตัดสินแค่เกมเดียวต่างหาก หรอนะ ใช่ ไม่มีตัดสินแค่เกมเดียว ลบเยอะเหมือนกันเนี่ย <laughs> อะไรนะ คนไหนเนาะคนไหนนะ อ๋อ ไอสัตว์ดาเมจน้อยกว่ากูอีกเวน ซึ่ง มีอะไรอะตัวนะ จะเห็นง่ายๆเลย คือกูไม่ไปยิงไอตัว ข้างหลังเว้ย กูไปยิงตัวหน้าอยู่ มึงมาด่ากูว่าไม่ยิงนี่อะไร เอ๊ะ ซึ่งก็เป็นแบบนี้ กู มายิงไอ้เชี่ยนี่ เนี่ยไอ้ยิงเชี่ยนี่อยู่
รู้แล้วของอยู่นี่ ขอของหน่อย
โคตรปักมันเลย กูยิงเชี่ยนี่อยู่แล้วมึงเขาบอกว่า ไปยิงข้างหลังดิ ซึ่งกูรู้ว่ามันมี แต่มึงมาด่ากู ว้าว ไอ้เป็ดเป็ด มันก็ให้ขึ้นแบกเหมือนกันนั่นแหละมัน กูไม่ได้เน้นแบบนั้นเว้ยกูเน้นซับไม่ได้เน้นยิงจริง เนี่ย โอเคออกไอ้เหี้ย กูเน้นซับเพราะงั้น กูไม่ได้เก่งอยู่นะไปซึ่งเหมือนมึงไอ้เหี้ย จะใกล้กูก็ไม่ได้เก่งอยู่แล้ว ใช่ยังเขาบอกเลย ตัดสินได้เปล่า ถึงจะมีแค่ชนะบ้างนะ เนี่ย บางทีก็2 คิว ก็3 คิวเพราะว่ากูไม่เน้นอะไรนั้นเว้ยเล่นคิวกูเน้นซับไปเยอะ คือมองไงนะกูโดนรัด <laughs> ไป เริ่มเกมใหม่ skill แปลกหน่อย skill แปลกหน่อยนะ <laughs> ไม่แปลกหรอกมันแปลกเลยอะ โอเคเราจะหา วิ เชี่ยมันได้นะ มึงจะไม่มีรองเท้ากูโดดก็ ไอ้เซ็ตกูแปลกแต่ก็ยิงได้ มึงอยู่ซื่อๆดิ โอ้โห
First blood.
มันมีตัวนี้ จะตายแล้วเว้ย
Kill.
เออ แม่งนั่งเหงออะไรไม่รู้
ขอบคุณ
เยี่ยมเลย
โอ้โห มึงจะนั่งเหงอไหม เอ๊ะ
Double kill.
ได้ตั้ง50ก็จะได้อยู่แล้ว ไหน และแถมยิงนิ่งขนาดนี้
ของอยู่นี่
ยิงนิ่งขนาดนี้มันก็ต้อง
ของอยู่นี่
กว่าวันนี้ก่อนก็ได้นะ
ขอของหน่อย
ไม่กูไม่ขอพวกนั้น
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ไม่ให้ เราไม่ต้องหวั่น เราเชื่อว่าจะเล่นได้อยู่แล้ว ถึงมึงจะตึงกูก็จริงได้เว้ย โอ้ยเชี่ยตกวันไร วันไร เอ๊ะแกก็ตายก็ได้ โอ้แม่งเล่นสไนแบบนี้เหรอ มันเล่นสไนแบบนี้เหรอเนี่ยว้าวรู้แล้ว <laughs> โอ้โหไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้โห โอ้เห็นแล้ว
Double kill.
โอ้โห เจริญแล้วกัน มันจะคลิกไปคลิกมาไม่ได้เลยเดี๋ยวแม่งนาน เกมนานไม่ดีเลย
อยู่รวมกันไว้
เออ
อยู่รวมกันไว้
ขอของหน่อย
รู้ รู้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  ไปเห็น
ขอบคุณนะ
อะไร ข้างหลังเอาอยู่ใช่ไหม กูว่าข้างหลังเอาอยู่ใช่ไหม บอกกูอีก
First blood.
กูบอกว่าข้างหลังเอาอยู่ใช่ไหม
Double kill.
ช่วยด้วย
คนอยู่ใช่ไหม
ขอบคุณนะ
คนไหนก็ยัดไปเลยเนี่ย เออ
ไปตรงนั้น
ของอยู่นี่
นั่น กูสงสัยอยู่นะว่ามันไม่มีคนซื้อตัวสี่
ของอยู่นี่
ของอยู่นี่
ให้ พวกกูเลยอะ ฮะ
ขอบคุณนะหน่อย
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
ไม่ตัวสี่เลยนะ ช่วยยื้อชีวิตพวกกูได้หลายเกมเลยนะพี่
ขอบคุณนะอยู่รวมกันไว้
คือแต่ละเกมที่กูเล่นนะ
อยู่รวมกันไว้
มึงช่วย กูยังพูดไม่เสร็จมึง ขอถอนยโทษจะไปเว้ยข้อความเนี่ย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
โอ้ โอ้แม่
ช่วยด้วย
ไม่ขึ้น ช่วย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 
Double kill.
ถ้าขึ้นอีกตัวไม่เจ็บเลย ไม่มาข้างหลังเลยโอ้พี่ก็ดี นะที่สุดกูขึ้นกับพวกแล้วนี่ ที่เหลือ คนจะต่อฮะ เบรกต่อนะจ๊ะ <laughs> ใช่ มีเกมหนึ่งนะ ที่กูนั้นยังไม่ได้บอกนะ ที่กูนั้นแท้ได้ไงแบบ จื้อๆเลยคือเกมนี้ มีสองคนเนี่ย ไอ้ได้สองคิวเลย เนี่ย มึงออกเกมมาป้ามึงเลยเชี่ย